เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Honda Civic ครับ Dimension ปี สองพันสาม สวยๆเลยราคาถูกๆด้วยนะครับ หกหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอน เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็นฉ่ำครับเล่มเอกสารชุดโอนครบ ตามนี้เลยนะครับถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยมีรถสวยๆถูกๆให้เลือกประจำครับได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ เครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นฉ่ำครับ หกหมื่นเจ็ดพัน บาทนี่ต่อรองได้ด้วยครับต่อรองกันได้นิดหน่อยครับพอสมเหตุสมผลครับ ก็ขายกันตามสภาพนี้เลยรถมือสองใช้งานแล้วครับรีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนสนใจไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ซื้อรถทั้งทีครับต้องไปดูทดลองขับก่อน ภาษีหกสี่ครับเล่มเอกสารชุดโอนครบ ก็ไปต่อกันตอนโอนได้ครับไม่มีปัญหา หกหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูรถนัดทดลองขับสายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลยทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ เครื่อง วีเทค ครับห้องเครื่องเดิมๆ ซุ้มโช้คซ้ายขวาไม่มีรอยชนนะครับรอยพับรอยอาร์คจากโรงงานยังอยู่ครบๆสนใจสายตรงเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ